โอเคครับทุกคนครับ ผมอยากถามว่าทุกคนเคยอยากรู้ไหมครับว่าผมแต่งตัวเนี่ยคือแต่งตัวในงบราคากี่บาทนะทุกคน อันนี้ก็ คือทั้งหมดที่ผมแต่งนะครับ ในวันนี้ก็กะว่าจะแต่งแบบนี้ไปนานๆเลยเพราะผมชอบแดงดำมาก โอเคแต่งตัวกี่บาทไปดูกันเลยครับผม ไป โอเคนะครับผมเราก็อยู่ในหน้าอวตารเรียบร้อยนะครับผมก็จะมีของกระจุกกระจิกที่ผมแบบพยายามคิดค้นว่าต้องแต่งตัวเท่าไหร่มันถึงจะเหมาะนะครับผมก็ นั่นแหละฮะ เสียตังค์ไปเยอะเกิน โอเคก็อันแรกนะครับผมหน้ากากยูซากิ ก็ราคา 25 Robux นะฮะ 25 โอเคบอก 25 ไว้ก่อน 25 rainbow อันนี้ rainbow flame aura 50 นะฮะบวก กดบวก 50 ปัจจุบันมี 75 แล้วนะ 75 Robux แล้วนะ triple คาตานะ triple คาตานะนะ 65 โอ้ 65 65 เท่ากับ มันต้อง 75 บวก 65 ตอนนี้ 140 Robux ทุกคน 140 Robux แล้ว เลยเร็วเลย 100 เร็วแล้วก็ Crimson Chucky 2 Robux โอเคก็เอา 140 บวก 2เอาจริงๆมันก็ได้ 142 นี่หว่า แล้วเราก็มี Evil Size อ่านไม่ออก 50 Robux นะฮะ ก็บวกไปอีก 50 นะฮะ 50 เท่ากับ 192 192 Robux แล้วนะ 192 แล้วนะ เดี๋ยวนะมันจะถึง200 แล้วเหรอ แล้วก็ Royal King อันนี้ก็ Royal King เหมือนเดิมนะฮะ เสื้อกับกางเกง 5 Robux นะฮะ ก็รวมไป 10 ก็192 บวก 10 เท่ากับ 202 แล้วทุกคน 202 แล้ว เอาเราจะเกิน 300 ไหมเกินไหมเกินไหม เกิน 300 ไหมทุกคนว่าเกินไหม มีกระเป๋านะครับ ดู <gasps> ฟีแบ็ก 170 Robux 202นะเกิน 300 ไหมเกิน 300 ไหมบวกไปอีกนะฮะบวก 170 เท่ากับ 372 Robux เอาแล้วเอาแล้วเหลืออะไรอีกไหม เหลืออะไรอีกไหมเหลือสร้อยคอสร้อยคอได้มาฟรีนะ สร้อยคอได้มาฟรีก็หมดแล้วกับ อ๋อยังไม่หมดนี่ว่ะ ยังมีอันนี้อีกทุกคน บนหัว นี่ paper crown 20 Robux นะฮะเป็นมงกุฎกระดาษอะ20 Robux นะฮะก็ เป็น บวก 20 เท่ากับ 392 คือ ที่ผมแต่งตัวมาทั้งหมดนะฮะ392 Robux นะฮะ โคตรน่าภูมิใจเลย เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะมันจะไอ้นี่แล้วอะ จริงๆผมจะต้องมีไอ้เดบบิ้งนูบนี่ด้วยใช่ไหมไอ้เดบบิ้งนูบนี่ผมได้มาฟรีเหรอ อ๋อเดบบิ้งนูบได้มาฟรีค่ะทุกคน คือแบบโอ้โหสุดยอดไปเลยอะ392 Robux ฮะหมดไปกับตัวผมตัวเดียวนะฮะ โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้เป็นคลิปแบบโคตรสั้นนะฮะแบบ3 นาที สุดยอดสั้นเกิน ก็ นั่นแหละค่ะใครอยากเอาไปแต่งตามก็ได้นะครับหรือว่าใครจะแบบอยากซื้อแบบส่วนตัวของแบบสมมติอยากซื้ออันนี้อันนี้ผมจำได้ผมได้มาในด่าน น่าจะเป็น high school ใช่ไหมมันจะมีกิจกรรมเล่นอยู่นะคะถ้าเป็น high school ก็ ไปเล่นกันได้นะคะเป็นแบบ parkour ที่แบบโอ้ปวดหัวมากผมเล่นแบบ20 รอบก็ยังไม่ผ่านอ่ะทุกคนคิดดูดิ ก็นะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกผมด้วยนะครับผมไม่ใช่พวกเดียวผมคนเดียว <laughs> โอเคกดเดี๋ยวนี้เลยนะกดเดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ โอ้เหนื่อย <laughs> See you again จุก โอเคบ๊ายบายครับ